คือตำรวจเขาสันนิษฐานว่าผมอาจจะกระทำความผิด ก็เลยเรียกตัวไปสอบปากคำ
อ่าท่านหมายเรียกจากตำรวจถูกไหมคะควรไปค่ะไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตามแบบผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยหรือพยานก็ตามควรยังไงก็ควรไปค่ะเพราะว่ามันจะมีโทษทางกฎหมายถ้าเราไม่ไปแล้วมันคือการให้ความร่วมมือกับตำรวจในการสืบคดีอะค่ะเขาจะได้ทำงานง่ายขึ้นด้วยค่ะ
เขาสงสัยว่าผมจ้างคนไปแทงนายอนุชิต เพราะว่าขัดแย้งกันเรื่องการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา
คือโดยปกติอะค่ะตำรวจเขาจะออกหมายเรียกที่เป็นเอกสารอยู่แล้วคือการส่งไปตามทะเบียนบ้านของเราแต่ก็อาจจะถ้าเขามีเบอร์หรือเขาสามารถหาเบอร์ได้เนี่ยเขาก็จะโทรมาก็ได้ค่ะเพราะว่าเอกสารมันจะช้าเกินไปเขาก็จะขอความร่วมมือก่อนว่าสะดวกไหมครับวันนี้หรือว่าวันอื่นก็ได้
คุณบอกว่า ตกเป็นผู้ต้องหาเหรอ แล้วตำรวจหรือโจทก์กล่าวหาว่าคุณกระทำผิดแล้วเหรอ
คือ คือผมขอโทษ ผมตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะ
ผู้ต้องหาคือผู้กระทำเขาผู้ต้องสงสัยก็คือก็ยังไม่แน่ชัดเหมือนกันว่าเป็นเขาไหมแต่แค่คิดไว้ว่าอาจจะเป็นคนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดสินว่ามีความผิดไหมแค่เป็นคนที่คิดว่าจะผิดตอนที่ศาลอ่านคำพิพากษาแล้วค่ะว่าเขาผิดเพราะอะไรผิดยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเรียกว่าผิดจริง
ค่ะสวัสดีค่ะทางเรายังไม่ได้รับข้อมูลในส่วนนี้เลยนะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้าทางเราจะรีบตั้งโต๊ะแถลงข่าวทันทีเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะเอาไงดีพี่นี่สื่อโทรมาไม่หยุดเลยอ่ะหนูว่าเขาต้องหนีออกนอกประเทศแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
หมายเรียกจากศาลใช่ไหมคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นหมายเรียกพยานเอกสารหรือพยานบุคคลที่แบบใช้กันบ่อยๆอะค่ะเอกสารเนี่ยก็จะเป็นการขอเอกสารจากหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นธนาคารหรือหน่วยงานรัฐที่ต้องเอามาใช้เพื่อสืบคดีอะค่ะมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นรวมถึงพยานบุคคลด้วยอันเนี้ยก็จะต้องมาศาลปกติควรมาค่ะไม่ควรแบบนิ่งเฉยหรืออะไรเงี้ยควรมีการ take action คือการติดต่อกลับไป